สวัสดีจ้าพี่น้องเจอกันอีกแล้วจากกับสาวกาฬสินธุ์ มื้อนี้อากาศดีดีพี่น้องเนาะลมดีดีวีวีวี ค่อยตำแตง ตำซั่วแตงใส่ไข่เค็มนะจ๊ะ พามาเจ้ามานางกินบรรยากาศหลังบ้าน คุณนะ บรรยากาศดีเย็นสบาย เมื่อได้ไปใส่กับสิยุ่งสิแหละพี่น้องแม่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 ยุ่งสิแหละเนาะ โอ้เริ่มมาสอนมา นี่จ้ะ เห็นบ่ เห็นบ่จ้ะเห็นบ่ ไก่บ่ เอาถังมาห้องแล้วพี่น้อง เอาถังมาห้องแล้วจ้ะ เพราะว่า มันบ่ถนัดนี่นะ นี่เอาถังมาห้องกินเห็นบ่นี่ อุ้ยเพื่อสิได้พี่น้องเอ้ย นี่ นะ เอาถังมาห้องกิน หน้าเขามืดบ่ หน้ามืดหน้ามืด บ่แม่นหน้ามืดตาลายเด้หน้าดำ นี่ เห็นบ่ มืดเนาะ ห่มอยู่แต่ว่าหัน มันมืด นี่เอาถังห้องละ มากินกันเลย ยับไปยับมาอยู่ ปลาแห้ง ปลาแดดเดียว <coughs> โอ้ย ปลาแดดเดียวกินไม่หมดตั้งแต่เมื่อคืนนี่แหละพี่น้อง โอ้บ่ได้เอาซ่อนมา บ่พี่น้อง โอ้ยเพื่อจะได้กิน ตำหมักแตงหัวจน อืม อืม ลืมบอก ดอกบวบลวก คือเก่าแหละผัก อืม ผักสตอ พ่อใหญ่บ่อยู่ พ่อใหญ่ไปส่งจดหมาย ก็เลย เป็นไงบรรยากาศข้างนอก ดีป่ะ ลมแห้งๆลมเย็นสบายดีมื้อนี้เพราะว่ามันร้อนแห้งอยู่ในบ้าน อืม ซ่อนขูดปลาข่อยก็ถิ่มปังงังอยู่หั่น มาเด้อพี่น้องมาเด้อ พี่น้ำข่อย มันจะได้หยังกินไป กินข้าวกินน้ำกันไป อืม อืม ไข่เค็ม ใส่สองหน่วยมัน ไข่เค็มเจ้าหน่อยแซ่บ หลังบ้านข่อย ก็สิหกจักหน่อยเพราะว่า มันบ่มีหม่องไว้ของร่องรถ ร่องรถใหญ่ๆอ่ะ ของเต็มหมด เพราะว่าพ่อใหญ่แล้วซ่อมอันนั้นซ่อมอันนี้แล้วก็กระจายของพี่น้องเลยขนออกมาข้างนอก อยู่นำบ้านปลูกผักแน่อยู่นำ หก บ่เรียบร้อยสะอาดสะอ้านคือบ้านผู้อื่นเขา ไข่เค็มเจ้านี่แซ่บๆพี่น้อง เห็นไหม บ่เค็มมากมันมัน เค็มนิดๆแล้วก็มันๆ กินกันเด้อพี่น้องเอ้ย มากินเป็นหมู่ข่อย อยู่ผู้เดียวก็สิอยู่จั่งซี้ล่ะคันบ่มีหม้องไปหม้องมาพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปไสมาไสบ่มีหม้องใดไป นอกจากตกปลา บ่มีหม้องไป ต้นผักหอม ก็สิอวยให้หมู่เจ้าเบิ่งบรรยากาศในป่า แต่ว่าแสงมันบ่ค่อยดี มืด อืม เออ อืม เห็นบ่ บรรยากาศ พยายามมาทางพี่ก่อนมันมืดบ่หมู่เจ้าบ่ นะ บรรยากาศกัน เฮียนหน่อยเฮียนปลูกผักหน่อยค่อย พยายามมาทางพี่แล้วซั่น มืดบ่พี่น้อง มืดก็บอกเด้อเรื่องใด ข่อยว่ามันมืดเด้ อืมอืม เดี๋ยว มันเตือนแล้ว โทรศัพท์เตือนเรื่องแสงแล้ว อืม นี่ อืม เว้ยสว่างแห้งพุ่นเนาะพี่น้องปรับไม้กัน จ้ะ ซ้ำนี่แหละ นี่เห็นบ่ สว่างแห้งบ่ จะเสียข่อยปรับไปใส่เนาะอืม แล้วปรับบ่เป็นอืม นะพอดีไป โทรศัพท์มันเตือนขั้นแสงมัน ขั้นแสงบ่พอมันสิเตือน โทรศัพท์เครื่องนี้ ซื้อมาสำหรับ ถ่ายวิดีโอโดยเฉพาะ Galaxy เอส ยี่สิบ บ่ะ Galaxy No ยี่สิบ อะไรนั่นน่ะ <laughs> ก็จำ แสงมันยังหันนี่อยู่กระซ้างมันเถอะ โทรศัพท์มันยังเตือนอยู่ อืม อืม ไข่เค็มเขาแซ่บ เขาซื้อมากินประจำพี่น้องไข่เค็มอันนี้ บอกเค็มมัน ทั้งตำใจก็ตำมะฮุ่งตำอันนี้ แห้งแซ่บ มันๆเลยแหละ อืม ลืมแบบที่สุด กินข้าวกับตำข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย อืม พ่อดอกเขา เดี๋ยวจะ ยื่นเข่าก้อนอันนี้ ไข่เค็มเห็นปะ ฮัลโหล Here, yeah, I'm here. I stay in the back corner. พ่อใหญ่ถามหา เปิดประตูมาเธออยู่ไส เอาไปเปิดประตูมั้ง เปิดประตูหลัง ได้ได้ยินเสียง บ่มีกระดาษ Give me paper หน่อยนะเลี้ยง Thank you มาหอดจะใส่กูโหลดเนาะ เอา Omni we can stay there here.
What you say?
We can stay there here. Allow here. Okay ไหม Talk. No วะ lazy วะอยู่อ่ะ
It's very good.
<laughs> ใช่มันยังทำความสะอาดหลังบ้านบ่บ่ซั่นเอาไว้จั่งซี้ดีแล้วซั่นพี่น้องพ่อใหญ่เลาขี้คร้าน บ่แม่นเลาขี้คร้านอันนี้เด้ คือแบบว่ามันจั่งสิไปไว้ไสนะพี่น้อง <laughs> มันบ่มีหม้องไว้ ได้ไว้ทุกหม้อง ของหลาย ละแวกนี่หมู่บ้านนี่ เรือนข้อย เป็นบ้านที่ โรงรถ โรงโรงรถใหญ่ที่สุด เพราะว่า พ่อใหญ่เลาเลือกเอาโรงรถใหญ่ที่สุดข้อยไปสำรวจมาแล้วแล้วพ่อใหญ่บอกว่าหมดนี่บ้านหลังนี้แล้วก็มีอีกหลังหนึ่ง ถัดไปว่า สองสามหลังพี่น้อง มีอยู่สองหลังที่โรงรถใหญ่ เพราะว่าเจ้าของเก่าเขาที่เขาซื้อ เจ้าของเก่าเขาเขาสร้างเฮ็ด อืม ปกติเขาจะเฮ็ดโรงรถ ประมาณเดียวกันหมดแต่แบบว่าคือคนที่มาจับจอง เขาสามารถสร้างได้ว่าเขามักใหญ่มักส่ำใดส่ำใดจังซี้นะ พ่อใหญ่เลาก็มาซื้อต่อเขาเขาก็มาเลือกเอาบ้านหลังนี้ เพราะว่าโรงรถมันใหญ่ บรรจุได้หลายอย่าง อืม ลมมาแล้ว มะเขือเทศ อืมอืม เนาะ พี่น้องจ๋า เดี๋ยวเด้อ โอเค เขาจ้องเวลาด้วยพี่น้องเพราะว่า ข่อยตาข่อยบ่เหลียวบ่ค่อยเห็นเขาเอาแว่นตามาอยู่แต่ข่อยบ่ใส่ อืม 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 ต่อจากพี่น้องว่าหันกล้องตัดมันบอกว่าไอ้อิหยังก็เขาเอิ้น มันบอกว่า ไอดีการ์ดอิหยังบันทึกอิหยังนี่แหละไม่เพียงพออิหยังนี่แหละ อืม พอแล้วล่ะพี่น้อง อืม ถ้าจะพี่น้อง กินบ่หมดดอกแต่ว่าเหลืออยู่บ่หลาย แต่ว่าจังไหนก็เสียไว้กินต่อคือเก่าแหละอืม เพราะว่าข่อยขี้คร้านเฮ็ดกับข้าวดู เนาะจ้ะ ตอนนี้ก็เจอกันคลิปใหม่เด้อจ้ะพี่น้องเด้อฝากกดเอ่อ ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้สาวกาฬสินธุ์คนไกลบ้านด้วยเด้อค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปด้วยจ้ะเด้อขอบคุณผู้ติดตามทุกๆท่านด้วยค่ะ แล้วก็ เจอกันคลิปใหม่จ้าสวัสดีจ้าร่ำรวยเงินทองทุกผู้ทุกคนนะคะวันที่หนึ่งนี่ก็ให้ถือหวย รวยเบอร์ถือแบบเอาแบบชนิดแบบว่า จนบ่เป็นอีกจักเทื่อพุ่นละเนาะพี่น้อง จ้ะเจอกันคลิปใหม่จ้ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ